สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr. K วันนี้ครับผมจะมาโชว์ทีมนะครับของ Pirate King ครับเวล100บวกนะครับ2ทีมนะก็จะเป็นทีมแบบว่า เนี่ย ไร้ตัวใหม่กับทีมแบบว่าที่มีตัวใหม่ผสมอยู่ด้วยนะครับมาครับเริ่มมาจากทีมไร้ตัวใหม่นะครับทีมนี้ครับกัปตันนะครับก็คือจะเป็นซาโบนะครับ
まさか
limited นะครับก็สามารถมีกัปตัน
世界のてっぺんに地獄があるとは。
กันใบกัปตันได้นะครับมีเป็นช้างนะครับช้าง6 ดาว limited นะครับสามารถล้างของเกราะรุ้งและก็สามารถล้างของเกราะบาเลียได้3
そんなに怖いか、新時代が。
turn นะครับเกราะรุ้ง10บาเลีย3นะครับเป็นชิลานะครับชิลาคู่6ดาวบวกนะครับ รู้สึกว่าต้อง6ดาวบวกนะเพราะ6ดาวธรรมดาเนี่ยมันไม่มีล็อกแก้วนะครับมันต้องเป็น6ดาวบวกนะครับ หรือไม่ก็ต้องหา support ถ้าหากไม่มี6ดาวบวก6ดาวธรรมดาก็ต้องหา support เอามาล็อกแก้วเพิ่ม มีไหม มีครับก็จะเป็น support ของตัวนี้ครับเนี่ยสำคัญนะถ้าหากไม่มี6ดาวบวกคุณต้องมี support ตัวนี้ครับใส่ให้กับชิลาเพราะเมื่อกด skill ไม้ตายปุ๊บ support จะออกมาล็อกแก้วแทนถ้าหากมี6ดาวบวกนั้นก็สามารถล็อกแก้วได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นโซโลซันจินะครับ6ดาว limited นะครับใส่เพื่อทำการล้างของไอ้เจ้า เกราะสีฟ้านะครับซึ่งตัวนี้สามารถหาตัวละครเอามาล้างเกราะฟ้าอื่นๆเนี่ยเอามาแทนได้นะ แล้วก็เป็นสามสาวนะครับนามิโบอาโรบินนะครับ6ดาวบวกนะครับสามารถทำการล้างของช็อตแล้วก็ลดโจมตีได้แล้วก็จะมีการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วได้ด้วยนะครับ support นั้นก็จะเป็นอุตะนะครับ6ดาว limited 6 ดาว
私の歌があれば
ราก 6ดาวนะครับ
みんなが平和で幸せになれる。
สามารถทำการ buff ของโจมตีให้กับสายของกระดาษจุดได้นะครับโอเคไปลุยกันเลยครับเพื่อนเป็นคูมะนะ มีหลากหลายเกมนะครับทาง One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush Bleach Brave Souls Dragon Ball Legends นะครับ7บาท Solo Leveling Slime 7K ก็มีนะครับกัปตันซึบาสะยูกิแล้วก็บอลโดคังนะครับมากมายหลากหลายนะ ซึ่งทีมนี้ครับมันคือทีมแบบว่าไร้ตัวใหม่เพราะงั้นการ drop เต่ามันก็จะน้อยแล้วก็ ต้องดอง turn นะครับเพราะมันคือทีมแบบว่า ไม่อวยนะครับ ก็ ทีมนี้เอาไว้เล่นไต่อันดับนะครับไอ้ไต่เวลไต่เวลของ Pirate King นะครับถ้าคุณต้องการจะไปฟาร์มเต่านั้นก็ใส่ทีมตัวละครแบบว่าที่เพิ่ม drop แล้วไปลงด่านเวลน้อยๆฟาร์มเต่าเอานะครับอันนี้คือว่าเน้นแค่ผ่านด่านเวลเยอะๆนะครับเพราะฟาร์มเต่าเนี่ย มันมีแค่เพื่อนคูม้ากับชิลาคู่ที่สามารถเพิ่ม drop เต่าได้นอกนั้นคือไม่เพิ่ม drop เต่าแล้วก็ต้องมานั่งดอง turn อย่างนี้ค่อนข้างจะเสียเวลาในการต้องการฟาร์มเต่าอะนะ แต่ผ่านได้ผ่านได้ <laughs> เป็นทีมที่ไร้ตัวใหม่ครับก็ นั่นแหละต้องมานั่ง ดอง turn กันหน่อย ตำแหน่งที่ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะถามเลยว่าถ้าหากสามสาวไม่มีทำไงพี่ ถ้าหากสามสาวไม่มีนะ คุณแค่หาตัวละครอะไรก็ได้ ที่มันสามารถทำการล้างของลดโจมตีได้ครับ หาที่สามารถล้างลดโจมตีได้ ถ้าหาให้ดีเอาเป็นลดโจมตีบวกช็อตก็ได้ เอามาแทนสามสาวได้ หรือถ้าหากหาแค่ล้างลดโจมตีอย่างเดียว ก็ หา support นะครับที่สามารถล้างช็อตใส่เพิ่มก็ได้ เพราะช็อตเนี่ยมันเจอแค่2 turn เพราะงั้นไอ้ตรงช็อตเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลครับ หาตัวละคร support ล้างช็อตก็ได้ หลักๆคือสามสาวเนี่ยหาตัวละครที่สามารถล้างลดโจมตีเอามาแทนได้หมดเลยนะ เพราะงั้นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสำคัญจริงๆ ก็จะเป็นเจ้าแชง แล้วก็ เอาจริงๆแชงตัวเดียวเว้ย เพราะซาโบ้เนี่ย <laughs> ก็หากัปตันที่สามารถล้างของใบกัปตันเอามาแทนก็ได้นะ ก็ถ้าคุณมีตัวใหม่อย่างนี้กับคู่ก็แทนได้แหละ หาแค่มันสามารถล้างของใบกัปตันนะครับ กลุ่ม3นะครับ ก็เจอการเปลี่ยนแก้วกลุ่ม3ครับกดเปลี่ยนตัวครับของชิลาคู่นะครับล็อกแก้ว1 turn นะครับ แล้วก็กดไม่ตายครับ เปลี่ยนแก้วของลุงนะครับ แล้วก็ตีได้เลยครับ เนี่ยถ้าหากคุณมี6ดาวธรรมดา มันเปลี่ยนแก้วลุงได้ แต่ มันไม่สามารถล็อกแก้วได้ คุณก็ต้องหาตัวละครsupport ใส่มาเพื่อล็อกแก้วนะครับ กลุ่ม4นะครับ เจอกับเกราะสีฟ้าเจอปิดไม้ตาย เจอการเปลี่ยนแก้ว แต่นี่เราไม่โดน เพราะเป็นแก้วของรุ้งอยู่นะ นี่ครับ เจอเกราะสีฟ้า6 turn นะครับ แล้วก็เจอดีกระเด็น ซึ่งกัปตันคุมะสามารถกันดีกระเด็นได้ เจอปิดไม้ตายช่างเหมือนครับ กดเปลี่ยนตัวนะครับของคู่โซโลซันจินะครับ และกดไม้ตายครับทำการล้างของเกราะสีฟ้าออกไปครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ
足引っ張んなよ。うるせえな。
ง่ายๆครับ แล้วก็บอสนะครับของใครวะใครคือบอสวะลืมละ <laughs> อ๋อสองตัวนี้ครับ <laughs> ลืมเว้ย เจอช็อตนะครับ แล้วก็เจอโซ่นะครับ แถวล่างนะครับ เจอการอาณาเขตเจอใบกัปตันครับ ซึ่งใบกัปตันนั้นหายไปเพราะกัปตันซาโบ แล้วก็มีการลดโจมตี6 turn มีเกราะ barrier 20 hit 3 turn นะครับ ตรงนี้กด skill ของคุมะเลยครับทำการล้างของโซ่ และก็ปิดไม้ตายออกไปหมดเลยนะ แล้วก็ แชงนะครับ แชงนั้นจะทำการล้างของเกราะ barrier เกราะสีรุ้งออกไปให้นะครับ เห็นไหมซาโบจริงๆอ่ะซาโบไม่จำเป็นต้องกด skill เลยด้วยซ้ำนะ เพราะใส่มาเพื่อเป็นกัปตันทำการล้างของใบกัปตันเฉยๆนะครับ เห็นไหมเพราะงั้นซาโบเนี่ยก็หาตัวละครที่สามารถล้างของใบกัปตัน10 turn เนี่ยเอามาแทนได้นะ สามสาวนะครับล้างของลดโจมตีและก็ช็อตนะครับ buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับ Support ทำงานครับทำการ buff โจมตีให้นะครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ
足引っ張んなよ。うるせえな。
ประมาณนะครับทีมแบบไร้ตัวใหม่นะครับของ Pirate King นะครับโอเคต่อไปคือทีมแบบว่ามีตัวใหม่นะ และก็ทีมนะครับแบบมีตัวใหม่นะครับกัปตันก็คือจะเป็นความหล่อเท่ครับนิกาคู่นะครับแบบรุงนะครับเน้นคำว่ารุงนะ <laughs> แล้วก็เป็นคนยักษ์คู่นะครับดอลลี่โบรกี้นะครับ2คนยักษ์คู่5ดาวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโซโลนะครับ vs ลูจินะครับฉลองนะ แล้วก็เป็นชิราโฮชิคู่6ดาวบวกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณไม่มีไอ้เจ้าโซโล ไม่มีโซโล หา sup เอามาล้างช็อตแทนก็ได้หา sup ล้างช็อตแทนก็ได้แล้วก็เกราะ ก็หาตัวละครเอามาล้างจริงๆไม่ต้องล้างก่อนดีกว่าหาแค่ตัวละคร sup เอามาล้างช็อตหรือตัวละครใส่เอามาล้างช็อตเลยก็ได้แทนตำแหน่งของโซโลนะครับเพราะงั้นตำแหน่งโซโลเนี่ยไม่จำเป็นนะคือมีก็ดีไม่มีก็หาตัวละครเอามาล้างช็อตแทนก็ได้นะครับเพื่อให้เป็นคู่มะนะครับ มาลุยกันเลยครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีโซโลนะถ้าหากนะครับไม่มีโซโลกดนิกะคู่ตรงกลุ่มสีด้วย ถ้าหากมีโซโลไม่ต้องกด จะต่างกันแค่ตรงนี้ ถ้าหากมีโซโลกดโซโลถ้าหากไม่มีกดนิกะคู่ ต่างกันแค่นิดเดียว โซโลก็หาเน้นย้ำโซโลหาตัวล้างช็อตเอามาแทนได้นะครับ แต่เพื่อสำคัญนะคูมะนะครับ ก็ทีมตัวใหม่อะนะมันก็ไม่ต้องดอง turn อะ <laughs> มันก็อาชิวอะนะ แล้วก็กลุ่ม3นะครับกดเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยกดเปลี่ยนตัวนะครับแล้วกดเปลี่ยนแก้วเป็นรุ้งนะครับ แล้วก็ตีไปได้เลยครับ ตรงจุดนี้ถ้าหากเป็นชิลา6ดาวธรรมดาได้ไหมได้เพราะมันทำการเปลี่ยนแก้วเป็นรุ้ง เพราะล็อกแก้วเนี่ยกัปตันของนิกาคู่มันล็อกแก้วให้อยู่แล้วนะครับ กลุ่ม4นะครับ คูมา กันดีเหมือนเดิมนะครับเกราะนะครับ ตรงนี้ครับกดคนยักษ์ครับ กดคูมะ ล้างไปการอาณาเขตไปกดคนยักษ์สักตัวหนึ่งครับตัวไหนก็ได้ครับไม่มันไม่ได้จำเป็นเลย สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กดโจมตีเลยครับ จริงๆโซโลก็ไม่ต้องกดดีกว่า ถ้างั้นโซโลก็ ว่ะใส่มาทำไมวะ <laughs> ลืมไปอันนั้นผมจำผิดมันคือสงครามทีมมันทีมเดียวกันไงมันเลยงงโอเคนะเพราะงั้นโซโลก็ไม่ต้องกดแหละกดตามผมนะ แล้วก็บอสนะครับก็กด skill ของนิกาคู่ทำการล้างของไปกับตันไป กดลากลงคูมะนะครับลากลงคูมะไป แล้วกดแม่ตาของคูมะซ้ำนะครับความโกงของคูมะคือตรงนี้แหละมันสามารถทำให้กด skill ได้2ครั้งกดลากลงของนิกาคู่นะครับ แล้วกด skill ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ buff เพิ่มไปอีกครับ แล้วกดไม่ตายไป อ๋อโซโลเอามาล้าง โซโลเอามาล้างลดโจมตีเอาใหม่นะโซโลเอามาล้างลดโจมตีและก็ล้างช็อตเพราะงั้นคุณก็หาตัวละครเอามาล้างลดโจมตีล้างช็อตแทนโซโลได้อย่างเช่นทีมก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นเจ้าสามสาวนั่นก็สามารถล้างของลดโจมตีและก็ช็อตได้เหมือนกันนะล้าง2อย่างนะครับขออภัยครับตอนแรกผมเบอร์คือมันลงหลายทีมจัด แล้วก็โจมตีได้เลยครับคือไอ้กรอบสีฟ้าไอ้กรอบสีรุ้งเนี่ยเราช่างมันครับเรื่องไงนิกะของเราเนี่ยมันตีทะลุเกราะอยู่แล้วเพราะงั้นตรงจุดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องล้างเกราะสีรุ้งก็ได้นะครับแค่นี้ก็จะมี damage ว่า โคตรจะเหลือเฟือแบบเหลือโคตรๆเลยครับแล้วก็ยิ่งนิกะผมมันคือนิกะรุ้งอะนะ damage ก็ยิ่งมากขึ้นนะทิ้งเลย <laughs> ประมาณนี้ครับทีมของ Pirate King นะครับของเดือนนะครับกดไลค์กดแชร์ตามใจให้ผมนะครับงานสวัสดีครับ